พี่น้องต้องไปเมื่อสุขุสุบนวันนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าสินเก่าสินเคยอยู่กับทางสาวดาเน่กับทางเท่าเน่กำลังจักตอกเกี่ยมมักกดกัอยู่เนาะเก็บใส่รูปให้ยูนา ជ្រើងក្នាពីល់ថ្រំប់ការៀនត្រៀការណ្រៀនត្រៀន្ สงสาอาการนี้บงนี่อาาสิคึ้มๆมื้อนี้คือสิตกอยู่ตอนแลงๆเอาล็อบบี้เนไทยหัวตรากรผมมาดมจักหนบงระุมกันันนี้ก็ตัวประมาณ10:00นมุ่ปลาเลยสิเดี๋ยวนึงูที่เปลี่ยนได้ ากำลังเที่วุุ้ม,ม,มยุดดูอยู่ด้วยานันตันทำไเาะเือห้องหับนำโนอาศัยธรรมชาติตัวคอเด้อปีนขึกคอให้ตกตึกต้องตันูดกาเด้อนฝ่ากรเด้อตีตนซให้เศร้าหน้าเน่ ฝนฟ้าบอดีกับเจ้าได้ท่อมับฝนน้อยดีนานก็พืชหิวในนนท์เนะาะพออาศัยแต่ว่าเห็ดไทยเห็ดหน้าเป็นรักเป็นไม้โอ้ตะก,กะเต็นก็นไหลด้วยพี่นอ้องตะก,กะเต็นตามขั้น,นไฮขั้นหน้านี่หลแต่ยังน้อยดู้ดูอะไรตีตะกะเต็นไปครัวไปกีกิน่นน่องไปทอดกินตะก,กะเต็นทำเขาว เป็นปิกเสือคือว่าน้าย hey ู่ให้ตะกร้านีรกับโบลายไปเลยพี่น้องบบมีอีกนะเนาะก็จะซุ่มๆซื้อเก็นพวกอ้อมไว้กขาบอกอ้อมไว้นี่ยนี่นี่เขาบอกอ้อมไว้แต่ยันควายเขาไปกินเนาะยันควายเขาไปกินสมบูรณ์อยู่ให้อยู่หน้า ว่ว <Allah> ้ก่อนอ้าวนี้อีกสองไฮเนาะพี่น้องเนาะอีกไฮตัวนี้นี่ออกมาไทหน้าสวยหน้าหน้าของเผ่าเด้อมีเด้อนี่นี่ลุงกำลังไทอยู่ ไห้นี่ไห้บงควายกินนี่เนาะไห้เต็มนี่แล้วก็ไห้โตกำลังไถอยู่กำลังสีลแล้ว,วยมเลยเรานีก็ร,ระต่้วปิดกล้าเด้อสองไห้งามๆน,นี่เนาะพี่ดิปกะงามหลายพี่น้องเอ้ยพูดีดินเหนียวไถ้หากอยู่มันดินเหนียวเนาะติด tích thân thai tích thai tích thai trí, thai tích sau tích thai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  cả thai tích thai tích nó tích thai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  โอ้ทองฝ่าเปดิกระตกแังไหนเด้อวันนี้เด้อตบลงมาแน่โบมีกางเป็นงูเป็นงูอยู่ให้ไงพี่น้องไห้แคบหนองนั่นกะหนองสะถ้าพี่น้องเด้อไห้แคบหนองสะเบิ่งขี้เภาไปเบิ่งหนองสะก่อน๋ยวสุดท้ายแล้วปล่อยปลาแล้วยำปลาใหญไงระโบอจากอยู่ เพราะว่าคนตกแห้งเลยน้ำพิษให้น้ำท่วมน้องเนะาะก็เลยบ่ได้กินปลาพิกายนี่ก็กะลังใหญ่ไปมดืดซ้ำแต่ว่าปีนี้ก็คือสีปล่อยขี้เก่าเนาะที่น้องนอถ่าแต่ว่าน้ำเต็มอ่าตอนนี้น้ำ,น,ำน้อยเดียวเนาะเพราะมันใกล้ขุ่ยอ่ามันใกล้ขุ่ยเลยมันพิษไทยซึ่งว่าน้ำบรอิอยเนาะอ่าแตว่าน้ำอยู่ในปล่อยปลากินอาศัยย่างเกี่ยวเขา่า อาศัยปูปลาหน้านำได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะทางอาวุธกำลังขบกบอเออนี่เนาะน้องกะนัน่งบุมีน้ำปั่นขึ้นคู่ว้ายทำไม้ตันขานบบน้างในสุลักขบตันแล้วไม่อยากรู้ที่กายนี่บุรุษต่ว่าเป็นน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็เลยบัวดได้เนาะทางเมืองไปนี้ว่าจะเป็นอย่งไร รยากาศพี่น้องเอ้ยหลังสู่ผ่านาสู่ฝนเ,าน,าน,เบบนาะสมัยชาวนาเฮาหมดฤดูการผลิตแล้วกะบ่ม่วนนั่งรอสาเนาะเพื่อเห็ดตามฤดูกานกะเกียมถ้าใดพี่น้องเท่าใดมีน้ำมีในอากาศยาวแล้วก็เริ่มปักดำมาได้ตัง้งทางที่กันเนาะตั้งโผล่เปลาวเฮาพี่กะไร่บัดไร่สองกะตามทีเบาไซได้ได้เห็นมาก็เริ่มพักดำแล้วเนาะ เอาว่าบางบนบางทีกับกำลังก้ากำลงังเป็นกำลังงามเนาะกำลังขึ้น,าน,น,น,านบางคนก็นยังบนไข่พุทธหน้าสมนี้เตรียมอยู่นี่ทางติดหน้าคงทงงา,า,างหน,น้าเบาใจดีกันเนาะเอารับสมมือล้มกันที่พี่น้องเด้อตัวนี้ทั้งทางลุงเมาเนาะจะนัะ่นไปลุงก็เด้อว่าลุงเมาลังท้า,าทยหน้าอยู่หน,น้นเาเบาใจกับสิบเลียยเ่ยนเด้อเปลี่ยน์เป็นซอยกันเนาะคนละไม้คนละมือ เห็ด <c oughs> ห้มันเลี้ยวตามสำเร็จเนาะไหนี่กระโชบเป็นไหจังหวัดไหอย่างมันยังเหนียวดินเหนียวน้ำกระเทือนน้นำบุหรี่ไปได้เนาะกระนำ้ำถ้าน้ำเต็มนี่ก็ือว่าไหง่ายอยู่แต่ว่านี่ก็นำ้ำโอมีอะไรเนาะผู้ดีดินเหนียวดินโดนไหก็เลยไหหย่างนิดนึง ้าฝนตกลงมาเนี่พอดีเลยเนาะสบาย์ีเดอร์ทันบูชมเดอรดกรดี่าตัวเบาไซนึงนั่ง,น,งนอถาเปียนเนาะอาแต่กจะ,ะว่าเขาบูมบมสมแล้วจะลื่กน,นก็ไล่ก็เซเลกำลังใจให้ทังต้องตดอใส่ฝาเราติดกันเจ้าเอ้อ ให้บรรดาผู้ติดตามทางยูทูบเนาะได้ติดตามกันที่ว่าได้เห็นแล้วก็อยังกดถ่านเด้อกดติดตามเด้อเนาะกดติดตามเนี่ยเพราะว่าจะมุ่งเกินทางซาลาวเฮาก็ะดูเกินทางพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะติดตามครับทุนบันเด้อจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่จะให้ทางพี่น้องมุ่งเกินได้เห็นเนาะ ได้ผู้ได้เห็นน้ำตาลตัวทางบาะใสจะอารมณ์ยังแน่หายตั้งดีทางนอกเราได้ผสมส้มไปเหมือนกันเด้อจะลืมนอเป็นกําลังใจกดไหลกดแซให้เด้อกุฎายกดไหลกดแซให้ก็มีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินคำหัวห้ขาดหุ้งนอหนังหาเปลี่ยนอยู่ต้งไหนจังรวยยังอีกทั้งสองนายและน้องยังโบราณประดอกจังไรกันจะลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่อ่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อว่าจะเป็นทางอ่าอยู่ทางอ่ายูทูบล้วก็ทางเฟซบุ๊กเนาะอ่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเป็นกำลังใจให้ทางเบาะไซอ้าพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนทางไถนาก่อนเนาะสหรับคลิปนี้ก็ือว่าจบเรียนเทคนิคก่อนแต่ก็จะวิวภาพความสวิตช์เด้อพี่น้องผ่านฟองไฟมือสูบปูทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกลติดตามชมเนาะ แตะะ่ตัวไห้มีแต่ความโุกหมานมีแต่ความของมีน้ะให้ข้อให้มาเบิ่งคลิปแล้วก็เข้อให้พ้นตกก็เด้อเอาเราคิดดีกับคำสนิทก่อนเนาะกิดนหนาเพราะทำไมสลหดับทางช่องบ่าวใสสวรรค์เขาเนาะ